พูนทรัพย์สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ทางเรามีงานสร้อยคอพร้อมจี้ค่ะ ที่เป็นงานเงินแท้ค่ะสองกษัตริย์ อยากจะมารีวิวให้แม่ๆรับชมกันค่ะ โดยสำหรับสร้อยคอเส้นนี้นะคะ ทางเราจะจับคู่มาให้พร้อมกับจี้หัวใจเลยค่ะ โดยจี้อันนี้นะคะจะมาในดีไซน์สุดคลาสสิกมากๆค่ะ ซึ่งเป็นตัวแทนของหลายๆ อย่างเลยนะคะสำหรับรูปทรงหัวใจนี้ และเพชรค่ะก็ยังคงเป็นเพชรคัดมาให้ทั้งหมดอีกด้วยค่ะ โดยจะมีการเจียระไนมาให้อย่างเป็นระเบียบแล้วก็เรียบร้อยมากๆ ส่วนตัวสร้อยคอนะคะ จะมาเป็นลายอิตาลีสองกษัตริย์เลยค่ะ แต่ว่าสร้อยคอเส้นนี้นะคะ เราจะออกแบบมาในรูปทรงรีค่ะ สลับกันระหว่างเงินกับทองค่ะ สวยงามแล้วก็ลงตัวมากๆเลยนะคะ โดยจุดเด่นของเงินแท้ที่เรานำมาใช้นี้ค่ะ ก็คือจะมีอายุการใช้งานที่นานมากๆค่ะ มีความแข็งแรง แต่ว่ามาในน้ำหนักที่เบาสบายค่ะ เวลาใส่ไปนะคะ ก็จะให้ความรู้สึกดีมากๆ แล้วความเงางามนี้นะคะ ก็จะคงทนมากอีกด้วยค่ะ ส่วนตะขอค่ะ เราจะออกแบบมาเป็นตะขอที่มีความทันสมัย แต่ว่าสามารถใช้งานได้ง่าย แล้วก็คงทนอีกด้วยค่ะ และต้องบอกเลยนะคะว่าหากใครได้เป็นเจ้าของสร้อยคอเส้นนี้ค่ะ คุ้มมากๆ เพราะว่างานเงินที่เรานำมาใช้ให้นี้นะคะ จะเป็นเงินแท้ที่ได้รับมาตรฐานสากลโลกเลยค่ะ และทางเราค่ะ ยังพร้อมรับประกันแล้วก็ดูแลตลอดอายุการใช้งานอีกด้วยนะคะ โดยหากแม่ๆท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อกับแอดมินของทางเราได้ทุกช่องทางเลยค่ะ สินค้าพร้อมจำหน่ายให้ทุกชิ้นเลยนะคะ ส่งให้ฟรีพร้อมกับใบรับประกันให้อุ่นใจค่ะ และยังแถมกล่องผ้ากำมะหยี่สีแดงสดนี้ให้อีกด้วยค่ะ หรือว่าจะเป็นในด้านการชำระเงินค่ะ ก็สามารถชำระเงินปลายทางได้เลยโดยที่เราไม่บวกเพิ่มให้อีกด้วยนะคะ และหากท่านไหนนะคะ ต้องการบริการใด ๆ อื่น ๆ เพิ่มเติมจากทางเราค่ะ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปบอกกันมาได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณที่รับชมกันมานะคะ สวัสดีค่ะ
พูนทรัพย์ แก่นแท้เครื่องประดับไทย